ใช้คำว่าอินชาอัลลอฮฺตอนไหนบ้าง อ่า การใช้เนี่ยเขาถามว่า อ่า การใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์เนี่ย เขาถามว่าใช้ตอนไหนบ้าง พี่น้องครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยที่พี่น้องคอมเมนต์คำถามกันเข้ามาเป็นคำที่ทุกท่านคุ้นหูทุกคนได้ยินบ่อย คำว่าอินชาอัลลอฮ์ พี่น้องครับการใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์นั้น โดยทั่วไปแล้ว เราจะใช้เวลาเรานัดแนะ ไม่ว่าจะนัดเจอ นัดจ่ายเงินนัดทำนู่นนัดทำนี่นัดจะไปนู่น แต่ เราเนี่ยใจเราอยากจะไปนะ ไม่ใช่อินชาอัลลอฮ์เล่นๆนะ ใจอยากจะไปแต่กันพลาด ก็ใส่คำว่าอินชาอัลลอฮ์เข้าไป แต่เป็นเรื่องดีๆนะเรื่องไม่ดีไม่ใช่จะไม่ใช้คำนี้ และนอกจากจะเป็นเรื่องดีแล้วจะต้องเป็นสถานที่ที่เรากล่าวนั้น ที่เรากล่าวอินชาอัลลอฮ์ก็จะเป็นก็จะต้องเป็นสถานที่ที่ดีเช่นเดียวกัน หมายความว่า จะไปกล่าวอินชาอัลลอฮ์ในบ่อนไก่ไม่ได้ จะไปกล่าวอินชาอัลลอฮ์ในสถานที่มะซียะห์ไม่ได้ จะเป็นจะไปกล่าวอินชาอัลลอฮ์ ในสถานที่เต็มไปด้วยเป็นเต็มไปด้วยนาจิสเช่นคอกแพะคอกวัวคอกควายเป็นต้นก็ไม่ได้ ถามว่าทำไม เพราะเมื่อมีชื่ออัลลอฮ์ ก็จะเข้าส่วนหนึ่ง เหมือนดุจประดังการซิกเกตทีเดียว เมื่อเป็นการเอ่ยชื่ออัลลอฮ์จะต้องเป็นสถานที่ที่เหมาะสม และเป็นเรื่องราวที่ศาสนาอนุมัติ อย่าไปอินชาอัลลอฮ์นัดแนะจะไปปล้นบ้านคนนั้น ได้ข่าวว่าคนนู้เขาขายที่เขามัดจำแล้วห้าแสน วันนี้เป็นวันเสาร์เขาไม่พาไปไว้ธนาคารหรอกธนาคารไม่เปิดวันเสาร์คืนนี้รีบไปปล้นเลยนัดเวลา ตีหนึ่งครึ่งคืนนี้ อ่าเราก็อินชาอัลลอฮ์ไม่ได้นะอินชาอัลลอฮ์ในเรื่องนี้ เช่นเดียวกัน อยู่ในร้านคาราโอเกะอยู่ในคาเฟ่ ออกจากคาเฟ่เช็คบิลก่อนออก ราคาพันห้าเสร็จสรรพเรียบร้อย ให้ไปสองพันที่เหลือเอาทิปไปเลยน้อง น้องก็เลยดีใจบ้างพรุ่งนี้มาแล้วนะอินชาอัลลอฮ์ก็ไม่ได้เช่นกัน ทำไมทำไมครับเป็นสถานที่มะซียะฮ์ เราอย่าลืมนะ ในอัลกุรอานระบุในภาพรวมว่า วะซกุรุลลอฮะกะซีรันละอัลละกุมตุฟลิฮูน เจ้าจงเจ้าทั้งหลายจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากมาก จะรำลึกในลักษณะใดใช้คำไหนก็แล้วแต่ใช้อัลลอฮ์หรืออัลเราะห์มานหรืออัลเราะฮีม หรือซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรืออ่านอัลกุรอานหรือศอลาวาตอะไรก็ตามหรือดุอาก็เหมือนกัน ให้มากมาก ละอัลละกุมตุฟลิฮูน Mudah-mudahan kamu itu dapat ke kemenangan. Mudah-mudahan kamu berjaya. Ah จากผลการเอ่ยถึงอัลลอฮ์มากๆนั้น หวังว่าเจ้าทั้งหลายจะประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จตรงนี้หมายถึงขึ้นตาชั่งวันอาคิเราะห์บุญมีมากกว่าบาป นั่นคือประสบความสำเร็จเมื่อบุญมากกว่าบาปแน่นอนคนคนนั้น ไม่ต้องลิ้มรสผิวหนังของเขากับไฟนรกอันร้อนแรง นั่นคืออายัตอัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮ์ใช้ให้บ่าวของพระองค์นั้นรำลึกถึงพระองค์ให้มาก อุลามะอธิบายมาว่า อินนะซิกรัลลอฮิฮะซะนุนมุตละบุนซิรรันเอาอิลนันลากินนะฟีมาวาดิอิลมะมูริบิฮิฟีฮา นั่นคือกออิดะฮ์อุซูลุลฟิกฮ์ที่อุลามะอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์อุลามะระดับโลกได้ตีกรอบในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ว่า อินนะซิกรัลลอฮิแท้จริงการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นฮะซานุนมุตละบุน เป็นสุนัตที่ถูกใช้ ถ้าไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์หาบาปไหม อ่าแค่มักรุห์ แต่ถ้าไม่ศรัทธากับอัลลอฮ์ไอ้นั้นกาเฟรเลย ฮะไอ้นั้นหนักหนาเลย การรำลึกถึงอัลลอฮ์สุนัต การศรัทธากับอัลลอฮ์วาญิบ ทีนี้การรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่อุลามะอุซูลุลฟิกฮ์กล่าวเนี่ยเป็นสุนัตที่ถูกใช้ ซิรอนเอาอิลนันเป็นการตะมีม กินรวบในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซิรอนซาวาอุนกานะซิรอน เหมือนกันจะรำลึกในสภาพที่ เซฟ เบาๆไม่มีใครได้ยินเราได้ยินคนเดียวซุบฮานัลลอฮ์เบาๆลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เบาๆดูอาเบาๆหรือในใจก็ตาม เอาอิลนัน หรือ ออกคนข้างๆได้ยินออกเสียงคนข้างๆได้ยินไม่ใช่ตะโกนนะ อ่า ต่างก็ได้สุนัตเซตก็ได้ผลบุญ ออกเสียงคนอื่นได้ยินก็ได้ผลบุญ ลากินแต่ทว่า ฟีมาวาดิอิลมะมูริบิฮิฟีฮา ในบรรดาสถานที่ที่ถูกใช้กับมัน หมายถึงยังไงครับหมายถึงสถานที่ที่ศาสนาไม่ได้ห้าม เข้าใจนะ ไม่ใช่ว่าอ้าวแทงแทงแทง เล่นไพ่ป๊อกกันอยู่อ่าหรือเล่นเล่นอ่า เล่นสิบเล่นตาสิบกันอยู่ อ่าสะกิดเพื่อน อ่าต้นไข่แลตา เดี๋ยวเราเรากินรวบอินชาอัลลอฮ์เลยอ่ะแท่งแท่ง ถามว่า ได้ผลบุญไหมอินชาอัลลอฮ์สถานที่นั้น ไม่ได้ครับ อ่า เช่นเดียวกัน วัดไก่จะชนไก่เหลืองกับไก่แดง พอจะวางไก่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวางไก่เพื่อจะชนถามว่าได้ไหมนะไม่ได้ อ่า เพราะไม่ใช่สถานที่มะมูร เป็นสถานที่มะซียะตสถานที่ต้องห้าม คำว่าสถานที่มะซียะตหรือแปลอีกอย่างหนึ่งคือสถานที่ต้องห้ามแปลอีกอย่างหนึ่งความหมายถึงอะไรสถานที่ต้องห้าม สถานที่ทรยศอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่ามัสยิดมัสยิดหมายถึงทรยศนะ อ่าฮะ ฉะนั้นในสถานที่เหล่านั้น ไม่อนุญาตที่จะเอ่ยชื่ออัลลอฮ์ แต่การศรัทธาศรัทธาอยู่ตรงนั้นตามใจเราอยู่จุดไหนสถานที่ใดการศรัทธาวาญิบอยู่ตรงนั้นแหละแต่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ จะไม่ให้เอ่ยในสถานที่แบบนั้น ฉะนั้นคำว่าใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์ในเรื่องที่ดีที่เรามันไม่นำมั่นหมาย ว่าจะทำว่าจะไป แต่กันพลาด เลยสุนัตใส่คำว่าอินชาอัลลอฮ์ เข้าใจนะ อ่าเพราะไม่แน่คนเรานั้นนะ เช็คดูเรียบร้อยแล้วว่ามะรืนนี้ไม่มีอะไรติดขัดแน่นอน เกิดติดขัดขึ้นมาทำอะไรได้เรา เราไม่ใช่มีความสามารถที่ เลยใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์เพื่อกันพลาด อ่าจะไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในคำว่า วาอิซาวะอะดะอัคลาฟะ เมื่อเขาสัญญาแล้วเขาบิดพริ้ว ก็เราไม่ได้ใช้อินชาอัลลอฮ์แล้วเราก็บิดพริ้วแหละ ไปนี่เราไปแน่นอนนี่มารือนี่เราไปแน่นอนนี่ ตกลงไม่ได้ไป นั้นบิดพริ้วทันทีเลยฉะนั้นเขาเรียกว่าบิดพริ้ว อ่าเพื่อนเพื่อนว่าโอ้ไม่น่าเลยแกจะเป็นคนอย่างนี้โอ้ไม่น่าเลยแกจะเป็นคนที่ผิดคำพูดเพื่อนจะวิพากษ์วิจารณ์ในทีนี้ เราก็เสียเคด้วย อ่า ฉะนั้นกรณีเช่นนี้แหละสุนัตกล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์กันพลาด บางทีไม่ได้พลาดจากตัวเราแต่เกิดเช้าวันนั้นลูกเราอ่า ตกลงใต้ถุนบ้าน แขนขาหักก็ต้องไปโรงหมอทีนี้นัดกับเพื่อนแล้วก็ไม่ได้ไปที่นั้น ใช่ไหมล่ะ อ่า พ่อตาล้มแม่ยายเป็นลมเป็นไปได้ทั้งนั้นน่ะ ฉะนั้น ใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์ในกรณีอย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้ แต่จะต้องเป็นสถานที่ที่ดีอย่างที่ผมได้พูดนะครับไม่ใช่อินชาอัลลอฮ์แบบไม่รู้เรื่อง อ่าอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างเมื่อกี้ อ่าไปนั่งคาเฟ่ไปนั่งคาราโอเกะมีตังนี่เห็นเด็กเสิร์ฟสวยๆมารยาทดีกินเข้าไป อ่าจ่ายตังตังทอนเอาไปติปเลยน้อง น้องก็ประทับใจเลยบ้างมา พรุ่งนี้มาแล้วนะบังนะไอเราก็ไม่รู้เรื่องอินชาอัลลอฮ์นะ ถ้าว่าได้อินชาอัลลอฮ์ที่แบบนั้น ไม่ได้ <laughs> เข้าใจไหมครับ